ขอเริ่มต้นที่การแนะนำคอร์ส ในหลักสูตรฝึกอบรมอันนี้เลยนะครับ มีเนื้อหาการเรียนรู้อยู่ทั้งหมดเนี่ย สิบห้า chapter ถ้าไม่นับรวม chapter introduction อันนี้ แล้วก็ chapter ก่อนหน้าที่เป็นการเกริ่นนำเข้าสู่ บทเรียนที่เป็นวิดีโอฝึกอบรมอันนี้นะครับ ใน chapter ที่หนึ่งเนี่ยเราจะคุยกันถึงเรื่องของแนวคิดการพัฒนาบุคลากรซึ่งมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็แนวโน้มของการพัฒนาบุคลากรยุคใหม่ท่านจะเจอเรื่องอะไรบ้างนะครับ ใน chapter ที่สองเนี่ยเราจะเรียนรู้กันพื้นฐานเลยครับว่าทำไมเราต้องพัฒนาบุคลากร เราไปคุยกันถึงโจทย์ที่สำคัญพื้นฐานเลย ที่เป็นเหตุผลที่นำมาสู่การที่จะต้องไปวางแผนพัฒนาบุคลากรรายบุคคล ที่เป็นหัวข้อหลักของเรานะครับ chapter ที่สามเราจะพูดถึงกันในเรื่องของ แผนพัฒนาบุคลากรรายบุคคลมันคืออะไรนะครับ chapter ถัดไปก็จะต่อเนื่องด้วยว่าทำไมองค์กรแล้วก็ผู้จัดการเนี่ยถึงจะต้องมาใส่ใจในเรื่องของการวางแผนพัฒนาบุคลากรเป็นรายบุคคลกันแน่ แน่นอนครับมันมีคุณค่ามันมีประโยชน์ ก็เลยที่จะต้องมาวางแผน พัฒนาบุคลากรกัน แล้วทำไมต้องเป็นรายบุคคลด้วยเนี่ยคือโจทย์ที่เราจะต้องไปนั่งคุยกันให้ชัดเจนนะครับ chapter ถัดไปเราจะเรียนรู้กันว่า แล้วเราควรจะต้องทำ idp กับพนักงานกลุ่มใดบ้างนะครับ ตามมาด้วยการเรียนรู้ในเรื่องของบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดทำ idp เราจะพูดถึงเรื่องของ competency การจะพูดถึงเรื่องของการจัดทำแผนพัฒนาบุคลากรเป็นรายบุคคลที่เน้น competency พูดง่ายๆก็คือการนำเอา competency เนี่ยไปใช้กับการพัฒนาบุคลากรเป็นรายบุคคล แน่นอนครับ เราก็ต้องปูพื้นฐานกันสักนิดนึงว่า competency มันคืออะไร และ competency มีกี่ประเภท เราเอาข้อมูลส่วนใดของ competency ไปใช้ในการวางแผนพัฒนาบุคลากรเป็นรายบุคคลกันแน่นะครับ เราจะเรียนรู้กันถึงเรื่องของการวิเคราะห์งานครับ เพื่อที่จะกำหนด รายการความรู้ทักษะรายการพฤติกรรมการทำงาน ซึ่งเราจะไปใช้ประโยชน์กับการวางแผนพัฒนาบุคลากรเป็นรายบุคคลต่อไปนั่นเองนะครับ ใน chapter ที่เก้าเนี่ยเราจะเรียนรู้กันถึงเรื่องของการประเมิน และการวิเคราะห์สิ่งที่ต้องการพัฒนาสำหรับการไปจัดทำ idp แน่นอนครับ ถ้าเรามี competency แล้วเนี่ยพอเราประเมิน competency เสร็จ เราก็จะรู้แล้วว่า competency รายการใด คือความรู้ทักษะหรือพฤติกรรมการทำงานรายการใดกันแน่ ที่มันต่ำกว่าที่คาดหมาย ที่มันเท่ากับที่คาดหมาย และที่มันสูงกว่าที่คาดหมายนะครับ อย่าลืมว่า competency รายการใด คือความรู้ทักษะหรือพฤติกรรมการทำงานรายการใด ที่มันต่ำกว่าเป้าหมาย ก็เป็นจุดอ่อนของตัวพนักงานที่เราต้องไปวางแผนพัฒนาเช่นเดียวกัน ส่วน competency รายการใดที่มันเกินกว่าเป้าหมาย หรือสูงกว่าเป้าหมายที่เรากำหนด เกินกว่าที่เราคาดคิดไว้แบบนี้มันก็เป็นจุดแข็งที่เราก็เอาไปใช้ประโยชน์ต่อเนื่องนะครับ เราก็ไปพัฒนาต่อยอดความสามารถของเขา ในจุดนั้นเพิ่มเติมไปก็ได้นะครับ idp เราก็จะคุยกันว่าเอ๊ะมันแตกต่างจาก พี ไอ พี หรือว่าการวางแผนปรับปรุงผลงานอย่างไรบ้างนะครับ เราจะคุยกันเล็กน้อยว่า พี ไอ พี เนี่ยมันเป็นประมาณไหนทำไมถึงคุยกันเรื่อง idp ของการพัฒนาทำไมถึงคุยกันเรื่องของ performance improvement สำหรับการปรับปรุงผลงานของพนักงานนะครับ ส่วนที่สำคัญมากอีก chapter หนึ่งก็คือ เราจะต้องมาเรียนรู้เครื่องมือของการพัฒนาบุคลากรแบบผสมผสานที่เราเรียกว่า เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ นะครับ มันคืออะไร แล้วมัน แล้วไอ้ เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ เนี่ย มันจะเชื่อมโยงไปถึงการวางแผนพัฒนาบุคลากรเป็นรายบุคคลอย่างไรกันบ้างนะครับ มันจะเริ่มต้นจากอะไรกันดี ทางที่แนะนำเลยก็คือแนะนำจากเริ่มต้นจาก สิบ นะครับ ต่อยอดไปที่ ยี่สิบ แล้วก็ต่อยอดไปที่ เจ็ดสิบ นะครับ เดี๋ยวจะลองให้เห็นภาพในรายละเอียดว่า เวลาเราจะพัฒนาบุคลากรมันต้องทำ เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ แบบนี้แหละทำให้มันครบถ้วนมันจะอย่างไรบ้างนะครับ ส่วนที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งเราจะต้องมาทำความเข้าใจกันว่า คนเราเนี่ย มันมีสไตล์การเรียนรู้ที่แตกต่างกันนะ บางคนถนัดฟัง บางคนถนัดอ่าน บางคนถนัดที่จะลงมือทำเลยเนี่ย ก็จะต้องไปทำความเข้าใจในสิ่งที่เรียกว่า learning style กันนิดนึง แล้วก็จะมีคำแนะนำอันนึงครับที่จะให้ท่านได้ไปทดลองนะครับ เรียกว่าไปประเมินสไตล์การเรียนรู้ของท่านว่าจริงๆท่านเป็นอย่างไรกันแน่ และวิธีการพัฒนาบุคลากรที่เหมาะสมจะเป็นอย่างไร แน่นอนครับในวิดีโอฝึกอบรมอันนี้ก็จะมีไฟล์สำหรับการทำแบบทดสอบ แล้วก็จะอธิบายวิธีการทำแบบทดสอบไว้เป็น chapter ต่างหาก เป็น chapter พิเศษเลยนะครับ ให้ท่านได้เอาไปใช้ประโยชน์ ในการประเมินลูกน้องของท่าน ว่าสไตล์การเรียนรู้หรือว่า learning style เป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งก็จะทำให้การพัฒนาบุคลากรพัฒนาลูกน้องท่านเนี่ยมันตรงกับความถนัดตรงกับสไตล์การเรียนรู้มันก็จะเกิดผลดีมากกว่าที่จะเดาทางไม่ถูกเลยว่าตกลงแล้วพนักงานมีความถนัดมีความ สามารถในการเรียนรู้อย่างไรบ้างนั่นเองนะครับ ส่วนที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งพลาดไม่ได้เลยที่เราจะต้องคุยกันก็คือ พอเราทำการพัฒนาไปเนี่ยเราก็ต้องติดตาม แล้วก็ทำการประเมินผลถูกต้องไหมครับว่า ตกลงแล้วเนี่ย ความรู้ความสามารถของเขาเนี่ยมันอยู่ในระดับที่เราต้องการหรือยังในระดับที่เราต้องการนี่แหละจะเป็นสิ่งที่เอาไปใช้ในการทำให้เกิด performance ขึ้นมาอย่างที่เราคาดหวังได้นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ของคนที่เป็นหัวหน้างาน และ HR จะต้องไปติดตามดูเลยก็คือการทำ check in performance หรือว่าการติดตามผลงานตามรอบเวลานะครับ และการ feedback เพื่อพูดคุยกันถึงสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น การแก้ไขปัญหาผลกระทบ แล้วก็ เราจะทำการปรับปรุง ไม่ให้มันกระทบต่อผลงานที่เราคาดหวังไว้อย่างไรบ้าง และเราก็จะ เอาผลจากการ feedback เนี่ย ไปวางแผนในการ ปรับปรุงพัฒนาในบางเรื่อง เพื่อที่จะทำให้ เราได้ผลงานออกมาอย่างที่เราคาดหวังนะครับ chapter สุดท้ายคือ chapter ที่ สิบห้า เนี่ยเราจะคุยกันถึงเรื่องของความล้มเหลวในการปรับใช้ idp ในหลายเรื่องและในหลายองค์กรรวมทั้งแนวทางการแก้ไข คือถ้าเรารู้แล้วว่ามันมีความล้มเหลวอย่างไรบ้างที่จะเกิดขึ้นกับการทำ idp เนี่ยนะครับ เราก็จะได้วางแผนป้องกันไม่ให้มันเกิดปัญหาหรือเกิดผลกระทบแบบนั้นขึ้นนะครับ ก็จะช่วยให้การจัดทำ idp ของท่านเนี่ยมีประสิทธิภาพแล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายที่ต้องการ และพิเศษมากเลยก็คือ เมื่อท่านซื้อวิดีโอฝึกอบรมอันนี้ไปนะครับ สิ่งที่ท่านจะได้รับเป็นอภินันทนาการจากอาจารย์เลยก็คือหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า เอช อาร์ Matter Volume ที่หนึ่งนะครับ ซึ่งตีพิมพ์มาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ ก็ตีพิมพ์มาพอสมควรแล้ว แต่ไม่ได้วางขายนะครับ ตั้งใจที่จะทำมาเพื่อเป็นอภินันทนาการให้กับคนที่มาฝึกอบรม คนที่มาเข้าคลาส โดยเฉพาะคลาสที่เป็น Public Training ในเรื่องของ เอช อาร์ นะครับ ก็จะรวมหลากหลายเรื่องราวในงานด้าน เอช อาร์ แขนงต่างๆนะครับ ก็จะเป็นหนังสือเป็นเล่มให้ท่านไปเลยนะครับ ต้องบอกว่าพิเศษจริงๆ ในราคาของวิดีโอฝึกอบรม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และเชื่อมั่นว่าวิดีโอฝึกอบรมนี้ในเนื้อหาต่างๆที่พูดถึงไปเนี่ยจะตอบโจทย์ความต้องการของท่านให้ท่านสามารถทำ idp ได้อย่างถูกต้องและช่วยขับเคลื่อนผลงานของพนักงานออกมา ไม่ว่าท่านจะอยู่ในฐานะของ เอช อาร์ หรืออยู่ในฐานะของคนที่เป็นผู้จัดการเป็นหัวหน้างานครับ